สุขมากครับ คือต้องบอกว่าเป็นคอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรกของคริสเลยครับ แล้วก็จริงๆ คือซ้อมหนักมาก จนทำให้วันจริงอ่ะมีปัญหาเรื่องสุขภาพครับ แต่ว่าคือแฟนๆ ให้กำลังใจดีมากๆ แล้วก็รวมกับมีพี่ๆ น้องๆ ในวงการบันเทิงมาให้กำลังใจอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยรู้สึกว่ามีความสุขมากในวันนั้นครับ หลายๆ อย่างที่อยากทำอยากลองก็ได้ลองทำในคอนเสิร์ตตัวเองครบเรียบร้อยครับ
เป็นอย่างที่เราตั้งใจไว้ทั้งหมดไหมครับพี่คริส
ทุกๆ อย่างเกิดขึ้น เป็นไปอย่างที่คิดเอาไว้หมดเลยครับ แต่ว่าดันมีปัญหาเรื่องเสียง เสียงหมดตั้งแต่วันแรกเลย
เพราะว่าเราป่วยด้วยหรือเปล่าใช่ไหมเห็นว่าเราป่วยก่อนที่จะขึ้นคอนเสิร์ตด้วย
ใช่ ใช่ครับ พอดีว่าเรื่องเวลาซ้อมมันซ้อมติดกัน 10 วัน
ถูกต้องแล้วเราสามารถเข้าไปได้นะคะจับจองข้างหน้าได้เลยนะคะ
พอซ้อม 10 วันเสร็จปุ๊บแล้วเราขึ้นวันจริงเลยเราไม่ได้พักเลยครับ ก็เลยเรียบร้อยเลยครับ
ถ้า ไม่เข้าไปนะคะเราจะ
มันนอยไหมพอเสียงมันหายไปแล้วว่ากังวลว่ามันจะทำได้ไม่ได้เต็มที่
เดินตี
จริงๆน้อยมาก
อย่างเงี้ย
นะ
เลยนะ แต่ว่าบรรยากาศทุกอย่างมันดีมากไงเราก็ไม่อยากแบบ
เราเล่นนะคะ อยากให้เข้าไปนั่งในฮอลสบายๆกันนั่นเองนะคะแต่ว่าถ้าติดถ่ายภาพติดถ่ายรูปก็อุ้ย
นอยไปเลยอะไรอย่างเงี้ยครับแต่จริงๆถือว่าให้7 เต็ม 10นะ รู้สึกว่าปีหน้าถ้ามีโอกาสแก้ตัวก็อยากแก้ตัว
เธอ
เพราะว่าเรื่องเสียงมันเป็นเรื่องที่สำคัญมากจริงๆครับ
อย่างวันนั้นก็มี moment ประทับใจที่สิงห์ด้วยกันบน
เธอเข้าใจคำว่าเป็นแก้วเป็น
โอ้โห
เวที
แสง
หลายอย่างมากใช่ คือหลายๆ คนคิดถึงพี่สิงห์มากๆ ก็ทำให้พี่สิงห์ได้กลับขึ้นมาเจอกับแฟนๆ หน่อยอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ไม่แน่เหมือนกันว่าพีเบก้าอาจจะกลับมาอีกครั้ง
อันนี้ก็ confirm ไหมเพราะว่าแฟนๆเองไม่
เฮ้ย โอ้
การันตีไหม
แฟนๆก็เรียกร้องไงว่าอยากให้กลับมา
โชว์ก็ได้นะสวี
คืออยาก confirm มากๆเลยครับ แต่เดี๋ยวไปถามพี่ชายเราก่อน ว่าพี่ชายเราว่างหรือเปล่า
<laughs> คิวแน่นเหรอครับคุณสิงห์
กำลังอ้อนเขาอยู่ฮะ
เออ
อ้อนว่ารับให้หน่อยฮะ
แสดงว่ามีคุยกันอยู่แล้ว
มีคุยกันอยู่ครับ คุยกันตลอดครับใช่ครับ
เขาคิวยุ่งกับเราอีกเหรอ
หล่อมาก
ด้วยภารกิจหลาย ๆ อย่างของเขาตอนนี้กำลังย้ายบ้านด้วยครับพี่สิงห์ใช่ครับก็อาจจะยุ่งนิดนึง
อย่าง คอนเสิร์ตเราทำไมเขาถึงยอมมาให้แบบต้องเคลียร์คิวล่วงหน้านานขนาดไหนคุณสิงห์
นี่เป็นความน่ารักของสิงโตปรัชญามาก ๆ เพราะว่าผมโทรไปหาเขาเขาตอบตกลงเร็วมากทางที่ตอนแรกก็กลัวเหมือนกันว่าเขาจะสะดวกมาไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่ากลายเป็นว่ามาง่ายมากครับ แล้วก็ไม่ใช่แค่พี่สิงห์นะ พี่ออฟพี่กันพี่เตพี่นิวคือทุกคนน่ารักมาก ทุกคนแบบว่าให้พลังใจเกินร้อยอ่ะแบบได้อยากให้ทำอะไรบอกเลย พี่จะเต็มที่กับงานของน้องเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
รอกันสักครู่นะคะยังมา
คือผมภูมิ พอใจมากกับตรงนี้
พอได้กลับมารวมตัวภาพบรรยากาศเก่าๆมันแบบว่า
เรื่อยๆนะคะสำหรับศิลปินนักร้องดารา
ถึงมาก
มาเยอะไหมครับคุณ
ของเราในค่ำคืนนี้นะคะกับงาน TikTok Awards Thailand 2023 นะคะยังมากันเรื่อยๆรอกันสักครู่เดียวนะจ๊ะ
มาก ๆ เลยครับ คือเราห่างหายกันไปหลายปีมาก ๆตั้งแต่โควิดก่อนโควิดอีกอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ ผมว่ามันเป็นเรื่องงามยามดีที่ดีมาก ๆ ที่ทำให้ ผมว่าทางผู้ใหญ่เขาก็จะได้เห็นด้วยนะ ว่าจริง ๆ แล้วพีเบก้าทุกๆคนยังไม่ไปไหนเลย ทุกๆคนยังอยู่รออะไรอย่างเงี้ยครับ
แอบมี moment กลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ด้วย
ในระหว่างนี้จะให้คุณเจมส์ได้ร้องเพลง
โอ้โหร้องไห้กันท่วมเลยฮะ
ฉลาม
คอนเสิร์ตนี้ร้องไห้กัน 5-6 รอบอะไรอย่างเงี้ยครับ
งามก่อนเป็นการเรียกน้องลงมาฉลามนั้นชอบงับผิวน้ำงามส่วนผมแดงชอบโชว์
คือมันมีหลาย moment ที่ประทับใจด้วยอย่างของกวินก็ ร้องไห้เหมือนกัน
งับ
เพราะว่า
ลงมาแล้วครอบครัว
อยู่กับน้องมาแล้วรู้ว่าแบบน้องเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับ
กระโดดงับ
แล้ววันนี้น้องได้ขึ้นมาร้องเพลง ผมก็ดีใจกับน้องมากอะไรเงี้ยครับ แล้วก็
เรียนเชิญเข้าหอกันได้เลยนะคะใครที่ถ่ายภาพทำคอนเทนต์เรียบร้อยแล้วนะคะเรียนเชิญดาราศิลปินครีเอเตอร์ในงานนะคะอินฟลูเอนเซอร์ทั้งหลายเข้าฮอได้เลยนะคะเดี๋ยวอีกสักครู่นะคะเราจะเริ่มต้นกับการประกาศ
พี่ปั๊บมาคอนเสิร์ตเราอีกอะไรเงี้ยครับ มันก็เป็น moment ที่แบบ ผมไม่เคยได้มีโอกาสได้เล่นดนตรีกับโปเตโต้เลยอ่ะ นี่เป็นครั้งแรกที่เราได้เล่นดนตรีกับเขาอะไรเงี้ยครับผมก็ประทับใจอ่ะ ในดวงใจตลอดกาลเลยครับ
เห็นว่ามีเพลงหนึ่งใน
รางวัล TikTok Award Thailand ปีนี้กันแล้วค่ะ
คอนเสิร์ตอันนี้แฟนๆก็สงสัยว่าเสียงคอรัสนี่เป็นเสียงพี่สิงห์หรือเปล่ายังไงหน่อย
สามารถเข้าฮอกันได้เลยนะคะ
ผมขอไม่ตอบดีกว่า ผมขอให้คำกันต่อไปว่าใช่หรือเปล่า
แล้วจะมีคนเฉลยเหรอคะ
คือต้องบอกว่าตอนซ้อมอะครับผมไม่มีเสียง เพราะฉะนั้นพี่สิงห์เขาจะมาช่วยร้อง
เรียนเชิญนะคะเข้าหอกันได้เลยนะคะไปจับจองที่นั่งกันได้เลยค่ะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแอบ record ไว้หรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
มาอีกเรื่อง
อ่ะล่าสุดเหมือนแบบว่ามีแบบบางคนบางชาวเน็ตบางรายเหมือนขุดคลิปเราขึ้นมาที่เราใช้คำที่แบบ
วันนี้เราจะมารุ้นกันนะคะกว่า 17 สาขารางวัลนะคะ
อ๋อ
โอ้โหต้องเรียกได้ว่าทุก
ไม่เหมาะสมอะไรอย่างเงี้ยคิด
ผมว่ามันเป็นสิ่งที่ผมผิดพลาดเอง
แขนง ทุก ครีเอเตอร์นะคะใน
แล้วเราต้องทำใจยอมรับว่า
category ต่างๆ 17 สาขาวันนี้เราจะได้รู้กันแล้วนะคะว่าใคร
เราอาจจะทำให้ คนบางกลุ่มเชื่อแบบนั้น
จะเป็นสุดยอดแห่งปีนี้ค่ะ
ว่าเราเป็นคน เหยียดเพศอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
เราจะได้รู้กันนะคะ
แต่ ผมต้องพูดตามตรงว่า
และในระหว่างการประกาศรางวัลก็จะมีโชว์
ถ้าผมเหยียดเพศจริงๆอ่ะ
ศิลปินนักร้องทั่วฟ้าเมืองไทยในวันนี้ต่างๆเยอะมากมายรวมแล้ว
ผมอยู่ไม่ได้ เพราะเพื่อนๆผมทุกๆคนเป็นหมดเลย คือเพื่อนๆที่อยู่ด้วยกันทุกวันมานอนที่บ้านทุกวันหรือว่าเพื่อนๆที่ไปเที่ยวด้วยกัน
Exclusive นะคะเป็นโชว์ Exclusive ที่จัดทำขึ้นมาเพื่อ TikTok Award Thailand 2023 ด้วยค่ะใช่ค่ะทักทายคนที่ดูอยู่ทางบ้านด้วยรับชมผ่านทางไลฟ์ของไอคอนสยามด้วย
หรือ ว่าใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับ ทุกๆคนเขาก็ มีทั้งเพศชายเพศหญิงและเพศทางเลือก ผมเลยรู้สึกว่า อันเนี้ย
ทาง TikTok นะคะก็
ถือว่าเป็นบทเรียนของผมแล้วกันที่ครั้งหนึ่งเราเคยผิดพลาด
ฝากทักทายกันด้วยนะคะคุณผู้ชมจะได้รับชมกับความบันเทิงนอกจาก
ถ้าวันนี้ ไม่สามารถจำผมใหม่ได้
Red Carpet ของเราแล้ว ยังมีงานประกาศรางวัล
ผมต้องขอโทษจริง
แล้วก็โชว์อีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ
ๆ แต่ว่า ผมมั่นใจในตัวเองนะ ในเรื่องนี้ว่า
เดี๋ยวสักครู่จะได้เจอกับน้องๆนักแสดงนะฮะที่จะมาร่วมเดินพรมแดงกับเรานะฮะ
ผมมีทัศนคติที่ดีมากๆเพราะว่าเราเกิดมาจากตรงนี้ใช่ครับ
มันทำให้เราหมดไฟหรือยังไงไหมว่าโดนขุดไม่เลิกเลย
ซึ่งแน่นอนว่าหลายๆคนก็กำลังรอคอย
เรื่องมันหายไปแล้วก็โดนขุดมาใหม่ไม่หยุดไม่หยุด
ซึ่งตอนนี้พี่สไลด์ต้องบอกเลยว่านะฮะกิจกรรมในของเราใกล้เริ่มเต็มทีแล้วเพราะฉะนั้นถ้าใครที่
ผม จำได้ว่าตอนที่ผมสัมภาษณ์ครั้งนั้นน่ะ
ถ่ายคอนเทนต์เสร็จแล้วนะฮะเหล่าบรรดาครีเอเตอร์รวมถึงศิลปินนักแสดงสามารถที่จะ
ผมก็พูดไปเหมือนกันว่า ความผิด จะผ่านไปนานแค่ไหนก็คือความผิด ผมยินดีขอโทษทุกเมื่อ
เข้าไปร่วมงานภายในหอได้เลยตอนนี้นะคะ
แต่ว่า ถ้ามาเพื่อกลั่นแกล้งอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมก็อาจจะต้องให้ทางผู้ใหญ่เขาจัดการนิดนึง
ซอฟ
เพราะว่ามันอาจจะส่งผลกระทบต่องานหรือว่าต่อตัวเราได้ในวันหนึ่งหรือแม้กระทั่งต่อครอบครัวผมด้วยซ้ำต่อคุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยครับ
นะฮะไม่ใช่ที่ซอฟไปแล้วนิดนึงเมื่อกี้ก็พลิ้ว
เพราะฉะนั้นผมว่า
ใช่ แล้วค่ะ
ก็ให้มันเป็นไปตามความเหมาะสมและความถูกต้องผมยินดีน้อมรับอยู่แล้วครับ
ในขณะนี้นะคะก็สามารถจับจองที่นั่งกันได้เลยนะเดี๋ยวเราจะ
แต่จริงๆหลังๆอะคือมันเป็นแอคหลุมใช่ไหมที่เอามาโพสต์ออกมา
เข้างานไปฟังการประกาศผลรางวัลแล้วก็ไปชมโชว์กันนะคะต้องบอกว่าโชว์วันนี้เนี่ยนอกจากนักแสดงศิลปินต่างๆครีเอเตอร์มาร่วมกิจกรรมกับเขาด้วยวันนี้
จริงๆอะผมไม่เห็นแล้วผมไม่ทราบเลยแต่ว่า เขาน่าจะเป็นชาวต่างชาติมั้งครับ ที่ว่าผมมาเดินไปคุยกับเขาดีๆแต่ว่าเหมือนเขาพูดเป็นภาษาบ้านเขาแล้วเราไม่เข้าใจ แต่เหมือนเป็นคำด่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ถ้ามัน
สาขาด้วยกัน
โอเค
ซึ่งพอเห็นอันเนี้ยผมแอบเสียใจนิดนึงอ่ะเพราะเราเดินไปหาเขาเราเดินไปหาด้วยความยิ้มแย้มอ่ะ
มาร่วมลุ้นกันดีกว่าว่าสาขานั้น ใครจะได้รับรางวัลอะไร ถูกต้องแล้ว
แต่กลับกลายเป็นว่าเขาพูดไม่ดีกับเราอะไรอย่างเงี้ยครับ
รอลุ้นกันเลยนะคะว่า TikToker
อันเนี้ยก็เลย
เป็นครีเอเตอร์ที่ทุกคนชื่นชอบเนี่ย
ให้ทางค่ายเขาจัดการดีกว่า
ถ้ามันล้ำเส้นมากเกินไปคิดก็จะต้อง
จะได้รับรางวัลหรือไม่ในวันนี้แต่จริงๆก็เป็นแค่เขาเรียกว่าผู้เข้า
ให้ผู้ใหญ่ให้กฎหมายเป็นตัวช่วย
ใช่ครับเพราะว่าที่ผ่านมาตั้งแต่วันนั้นมา
ชิงเนี่ยก็ สุดยอดมากๆแล้วนะคะ
4-5 ปีได้แล้วมั้งครับ ผมเห็นมาตลอดแต่ผมไม่เคยทำอะไรเลย ผมว่าผมปล่อยดีกว่าเพราะว่า
ได้เลยค่ะมีอะไรบ้างคะ
มันก็ส่วนหนึ่งมาจากความผิดเราด้วยที่เราพลาดอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่า
รางวัล Best of Education
ถ้าอะไรที่มันเริ่มเกินไปมากๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับอาจจะต้องขออนุญาตให้ทางผู้ใหญ่เขาจัดการอะไรอย่างเงี้ย
รางวัล Live Streamer of the Year รางวัล TikTok Shop Creator of the Year
จริงๆมีดำเนินคดีไปกี่เคส
รางวัล Best of Beauty
แล้วพีท ที่แบบ
ผมพูดจริงๆว่าผมไม่เคยดำเนินคดีเลย
รางวัล Best of Entertainment
ที่ผ่านมา 4 ปีหรืออะไร
รางวัล Social Impact Partner of the Year
เงี้ยครับ ผมว่าผมน้อมรับแล้วผมยอมอะไรเงี้ยครับ
รางวัล Best of Food รางวัล Inspiring Executive of the Year
ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้เป็นตัวผมเลยนะสิ่งที่พูดมามัน ไม่ใช่เลยอะไรเงี้ยครับแต่ว่า
รางวัล Rising Creator of the Year
พอ มาเมื่อที่ผ่านมาเนี่ย
รางวัล Popular Creator of the Year แล้วก็จะมี
มันเป็นวันคอนเสิร์ตเราด้วยอ่ะ แล้วเรากำลัง happy กับคอนเสิร์ตเราอะไรเงี้ยครับ
รางวัล Viral Song of the Year ที่เดี๋ยวนี่เขาจะเป็นกำลังจะลงมานะคะ
พอมันมีมาเราก็แอบจึกนิดนึง ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเราให้ทางผู้ใหญ่เขาจัดการดี
รางวัล Celebrity of the
กว่า
แสดงว่าที่ผ่านมาเราก็ยอมรับที่จะแบบรับผลกรรมจาก
Year นะคะ รางวัล International Song of the Year นะคะ
ที่เราบอก มาก่อนหน้านี้ด้วย
รางวัล
ในเรื่องที่ทำให้
ผมไม่ยอมรับว่าสิ่งที่ทุกๆคนพูด มันเป็นความจริง
Creator of the Year นั่นเองค่ะ
แต่ผมยอมรับว่าครั้งหนึ่งผมเคยพลาดเพราะว่ามีคนมาแซวเราอ่ะมีคนมาล้อเราทุกวันคือ
ว้า ว
เราจะเป็นเพศสภาพไหนอ่ะผมไม่ติดว่าใครจะมองเรายังไง
พิม
แต่การที่เราโดนล้อโดนแซวทุกวันนะครับ
น้องพิมของเราพิมประภาค่ะนะจากกรุ๊ป
มันต้องมีอารมณ์บ้างในช่วงนั้นแล้วผมเด็กมากตอนนั้นอะไรเงี้ยครับซึ่งผมว่าตอนนี้ผมไม่ได้เป็นแบบนั้นแล้วใช่ครับ
อ๋อเหรอ
ผมระวังมาโดยตลอดเลยนะตั้งแต่วันนั้นมาแล้วผมเชื่อว่าไม่มีพลาดอีกเลย
บางคน พา
ใช่ครับ
บางคนชอบพาดพิงอยู่เรื่อยเลย
อ่ะ โอเคพี่ขอบคุณมาก
เขาสลับกัน
ขอบคุณ
ค่ะ
ระหว่างดิฉันกับน้องพิมอยู่หลายครั้ง
ครับ
แล้วแต่ พี่หน่อยนะพี่นะภาพนิ่งนะคะ
และตามมาด้วยสกายค่ะ
แล้วน้องพิมสวยมากวันนี้
สวัสดีค่ะน้องพิ มสวัสดีค่ะ
CF ชุดนะคะ
นี่นะคะ
คิดภาพนิ่งลูกคิด
น้องพิมพิมประภานะคะ
ภาพนิ่ง
สวยมาก
คิดเงยหน้าขึ้นนิดลูกโอเคนึง
เลิ ศ
และต่อด้วยสกายนั่นเอง
ค่ะเชิญค่ะ น้องพิมสวยมากเลยเลิศ
มาแล้วค่ะสกายสวัสดีค่ะ
เลิศ น้องสกายชุดเก๋เวอร์ ถ่ายรูปสักหน่อย สวัสดีค่ะ นู่นมีแฟนๆอยู่ตรงนู้นด้วยนะคะน้องกวางน่ารักมาก นี่
สวยจริงๆนะฮะกับกวางของเรานะฮะวันนี้นะ
เลิศเลย
ชอบมากสนุกมาก
สวัสดีค่ะมาเรื่อยๆนี่ค่ะ
<laughs> ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
นะคะสวัสดีค่ะ